โอ้ เออ
ไม่ตัดคุณหลายที่ได้แล้ว
แม่นน่าอยู่
ใช่ไหมเนี่ย
ยังบ่ฮอดได้นะโม
เอา เอาไป เอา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 
ส่งคลิปให้ด้วยนะ
เอาช้า อะไรของพวกเนี่ย
สวัสดีนะครับครับวันนี้เราจะไปเอาเพื่อน
วันนี้เราจะไปเอาเฟืองนะคะ
ขึ้นขึ้น
ก็ไปตัดไม้ไผ่
ไอตูเห็นในตูปั๊บแล้วขึ้นขึ้นขึ้นซื้อเฟซให้ได้อยู่วะ
อ่าฮะ
เออเออขึ้นเป็นเฟซ
โอ้โหได้
โอเค
ได้ได้ เดี๋ยวตอนนั้นตัดออกหน่อยแล้วกัน ทางนี้หนึ่ง ไม่ไม่ของมึงอะไม่ตัดแต่ว่าตัดตอนช่วงพูดเมื่อกี้ แล้วตัดอยู่ ถ้าไม่ตัดก็เห็นอยู่ในคลิปอ่ะนั่นแหละ
เบียร์ด้วยเนาะ เบียร์มาไหม
ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมเจอกับผม NamoOk Game นะผมนะก็ อันนี้ก็มาทำงานกันเนาะเดี๋ยวค่อยไปเปิดคลิปอีกทีหนึ่งลั่น ถึงยัง โอเคเด้ ไอ้ ก็วันนี้อยู่กับรายการ The Story นั่นเองนะผมนะก็ พิธีกรก็ผมเองแล้วก็เป็นตากล้องด้วยนะผมในคลิปนี้ ก็ถึงที่หมายแล้ว อ่ะทำงานต่อ
เด็กออกเครื่องเรียบร้อยมีเบิร์ดทุกอย่าง
บ่
ไปทางผู้
ก็ก่อนจะได้เปิดคลิปนี้ก็นานนะผม
ประมาณอันเดียวนะคะคุณ
เอาไงเนี่ย
โอ้สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาขน ขนเพือง เพืองเพืองโค่นนะครับ
นโมส่งวิดีโอให้กูด้วยนะ
เอาเอาไปทำ โรงเรียนนะครับ นี่ก็เพืองของเพื่อนผมนะครับ เยอะมากเลย ไอ้ตากล้องถ่ายรอบๆอีตากล้อง
โอ้โห จะเป็นทาง เจ้าเจ้าของคลิปแล้วเป็นตากล้องในตัว นี่นะผมนะอ่านาใครครับเนี่ยรู้ไหมฮะ
นาเอานิว ไหนนิวนะ
อ๋อโอเคเพื่อนเนาะ อ่าเพื่อนนะผมนะก็ อ่ะ อาจจะได้ทำไหมเอ่ย ก็อัดมาก็นานแล้วนะผมตั้งแต่ ต้นเนาะ
กลับมาเลย
ดีดิ เอาไปไหนบ่ถึงวะ เอานั่นก็ได้อยู่นั่นก็ได้จอดนั่นเลย
จะเลย เอาแต่ไปโดนแตะ
ไม้ไผ่เด้
ได้
ฮะ ไม้ไผ่บ่นั้นนิวนิวไม้ไผ่มึงบ่ มันน้อย
อุ้ยไข่เจียวอย่าไปด่าแล้วนะ
แล้วไม้ไผ่เด้
อะไรครับนี่
นโมส่งคลิปให้กูด้วยนะ
เออเออ
ระวังเด้อสู
นี่นะครับผม My friend
ถ้าเห็นไข่ไก่
ครับผมไป
มาถือทอด
ทำงานเนาะ
เอาจากคน
โอเค
หาซื้อซื้อเอาจากคน
โทรศัพท์ผมไม่แจกก็บุญ
งั้นเดี๋ยวขอเริ่มไปทำงานช่วยเพื่อนกันก่อนแล้วกันนะครับผม
โทรศัพท์ไม่แจกผมก็บุญนะครับ
นะ
มึงอย่าเอะใจผู้ชายเอะ
ฟัง
แล้วมันยังจะขับกันไปนำเออไม่ผู้ขวาง
นี่นี่
เออแบบนี้ก็ได้คืออยู่
ไปโอ้บ่เอาออกจากมองกูบ่
เสร็จยัง
มันมันชื่อหัวกู
เออเออมันคือของเรา
มา
น่าชีวิตลืมเน็ตอะไรเดี๋ยวมองม่วงอย่าเยือน
บ่นี่เอามาเอ็ดขานี่ละเอ็ดขานี่ละ ท่านี่แหละ เจอ
มองม่วงอย่าเยือนบ่
ความนั้นมันมันยังขับได้
บ่แม่นเราห้องด่าฮะบ่กินนี่กูได้ยินเสียงแวว
ขับถึงได้
ไถ
โดนไหมเนี่ย
ลูกก็นั่งในนี่ละวันนี้
ๆกูเอามะม่วงแล้ว
นี่บางอีบึงอีอีนึงก็นั่งในนี่
สามีภรรยากัน
ฮะสั่ง
หืม
ไปมึงที่ขับรถไถบ่
อะไรครับนี่
แล้วไงเรือยังไม่ไผ่
หรืออะไรอะ
กูก็หาตามทางเขาได้หลายอยู่ไม่ไผ่ก็ดี
เออไม่ไผ่ออกไปหลาย
เฮ้ยยังกินอยู่ยัง
เอาไงเนี่ย
ครับเดี๋ยวบัด
ที่เมื่อทางไหนเนี่ย
เมื่อไหร่
เอาไม่ไผ่บ่บ่
เอาอีห่าอันนี้
อ่าอันนี้
<laughs> อะไรครับนี่อ่ะ
หาตามทางไป
ก็แล้วผมตอนนี้ก็เพื่อน
ทีนี้มันใหญ่
มาคุยกันเนาะ
เดี๋ยวกูไปซื้อของมันต้องเอาอย่างอยู่วะมาไม่ให้เงิน
ผมไม่ได้เอาเงินมา
อ้าว
เอาจกถุงเลยพัด
กระเป๋าเงินอยู่กับ
บ่ว่าเราจะซื้อเธอเดียวตอนเที่ยงเที่ยง
เออค่ะไปกินข้าว
ใกล้ๆถึงแล้ว
โอเคไปเดินทางกันต่อ เอาไงเนี่ยอุ้ย
เออเหยียบมาได้
เอ้ย ไม่โดนไม่โดนโตตกใจหมด อันนี้เราจะเดินทางไปไหนคุณสดา
ที่โรงเรียนครับผม
ที่โรงเรียนเนาะเออโทษโทษ ไปไป นอนชิวเลย ก็ตอนนี้ ก็ว่างเหรอ
หลายอยู่ได้หลาย
<laughs> อุ้ย
มันก็ต้องเอาให้สุดแล้ว
เอาจริงเอาจริงใช่ปีสุดท้ายเราเราแบบมี ปีที่แล้วเรายังไม่มีนี่มาเลยเราถ่าย มาเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไร
เห็นปะ
เออไม่รู้ในคลิปติดหรือเปล่า ไม่รู้เด็ก อ่ะนอนต่อ
แต่ก่อนแต่ก่อนแถวนี้ฮะ มันจะเป็นแบบเฮือนคนในแบบสมัยแต่เก่านะ รุ่นพ่อรุ่นแม่เราเขาสิตั้งเฮือนอยู่แถวๆนี้ล่ะ
อ่าฮะ อ๋อ
แล้วจักมันเป็นหยังเราเขารถย้ายยังใส่ผิดกันรถแยกย้ายอันนั้นบ้านอะไรแล้วก็แยกไปบ้านอีเลิศ บ้านกุ๊กกิ๊ก แยกเดียว
เออเออน่าจะ
น่า น่าจะมีหยังเกิดขึ้นแน่นอนที่จริงอ่ะเขาสิอยู่นี่ เงินเงินเงินพวกสมัยแต่เก่าเนี่ยฮะมี แบบพวก ของโบราณนะเออประมาณ
อ่า
แล้วก็อันสิ่งลี้ลับก็เยอะเหมือนกัน หลายเติบ
จริงจัง
จริงจัง
ตกไหมนะ ข้างหน้าตกไหมนะ
ยัดเพื่อกโต๊ะแอม
ไม่ได้กลัวอะไรเลยเนี่ย
แอม
กลัวกลัวเพื่อนตกเนี่ยตอนนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตกใจหมด
แล้ว
ก็ระหว่างกลับก็ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับผม นะเขาอยู่ช่วงไทม์แลป ก็โอเคนะผมในส่วนตรงเนี้ยอันที่จริงผมว่าจะอัดต่อนะแต่ว่าคือเพื่อนผมอะคนที่ขับรถอยู่นะคือเขาบอกว่าอ้าวลืมซื้อของให้เพื่อนคนอื่นเขาก็เลยแบบว่าโอเคขอไปซื้อของให้เพื่อนนะผมเนาะก็เลยเห็น ก็เลยได้เห็น timelapse แค่นี้นะผมจริงผมจะถ่ายตั้งใจถ่ายยาวๆเลยแต่ว่าก็นะครับผมก็มันได้แค่นี้จริงๆผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะผม
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading.
อันยังบ่มาอันนี้ซุมน่ะ
เนี่ย
บ่โห
กูหากระเซ้าเมื่อกี้
เอ้า
เครื่องขับ
กูเฮียไปใส่
อะไรวะ
จ้า
เขามาหลายเขาตัด
อะไรไปตั้งนานละ
จ้างกูกูซื้อมาผิดว่ะกูซื้อมาสองขวด
เขา เขาตัดมาอยู่บ่ไม่ไผ่
กูมีเงินทอน
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หาให้
ไม่รู้เขาบอกเขาจะเก็บเอา
เดี๋ยวผมหาให้
เดี๋ยวว่าไปหลักไม่ไผ่เขาคุณบอก
ไม่ไผ่ไว้ตัดมาเอาแต่เพื่อง
คือจะคนหลายอย่าง
แปด
มาแปด
คนสิบ
จ่ายสิบนะผมนี่ก็ท้ายคลิปเนาะจริงมันไม่ควรมีประจำนะแต่ว่าผมก็อยากพูดคุยกับแต่ละคนแล้วกันนะสำหรับคนที่เพิ่งมาใหม่แล้วก็คนที่ดูผมมานานแล้วนะผมอันเนี้ยจริงอยากพูดคุยกันนานมากๆแล้วนะผมเนาะก็เกี่ยวกับช่วงนี้ที่ไม่ค่อยได้ทำคลิปเพราะว่ามันหมดไฟในการทำคลิปนะผมแล้วก็ติดเกม Valorant แบบเต็มแบบอ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ก็ airtime หลังคลิปนี้อาจจะนานนิดนึงนะผมเพราะว่าคลิปเนี้ยผมไม่ได้ตั้งใจถ่ายนะผมแต่ว่ามันถ่ายไปแล้วเนาะผมก็เลยอาถ่ายต่อก็ได้นะผมก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมพยายามแบบว่าตัดต่อให้มันดีที่สุดแล้วนะนะผมในการที่แบบว่าไปหาเพลงนั่งทำ intro นู่นนี่นั่นนะผมคลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะผมถ้าไม่มีเพื่อนผมนะคนที่ขับรถอยู่คือตอนแรกอ่ะอันที่จริงอ่ะมันจะไม่มีคลิปนี้ขึ้นมาแล้วนะผมแต่ว่าผมจะถ่ายเก็บไว้เฉยๆนะผมนะเป็นรายการเกี่ยวกับ story เพราะว่ารายการนี้จริงมันนานๆทีจะมารอบหนึ่งนะผมมันไม่ได้มาแบบประจำแบบอยู่ๆอยากลงก็ลงอ่ะมันไม่ใช่แบบว่าเกือบเกือบ story นะผมแต่นี้คือรายการ story นะผมเนาะมันเป็นแบบรายการที่แบบว่าผมตั้งใจทำนะผมคือหยิบกล้องมาแล้วก็ถ่ายเลยนะผมเนี่ยตรงนี้คือช็อตช็อตพวกนี้คือหยิบกล้องมาแล้วผมก็ถ่ายเลยอะแล้วผมให้คนขับรถมาให้เนาะคือคนคือคนขับรถอะเพื่อนผมอะคือแบบเขาก็ยอมขับให้นะแต่แล้วผมว่าจะไม่เอา intro แล้วแต่ว่าอ่าสักหน่อยก็ได้นะผมก็เรียบร้อยเนาะก็เป็น intro แบบง่ายๆแบบนี้เกิดขึ้นมานะผมคือตอนแรกผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะหยิบกล้องขึ้นมาแบบว่าถ่ายนะแต่ว่าพอเพื่อนพูดอ่ะก็อ่าถ่ายก็ถ่ายนะผมเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะผม airtime แต่ละคนก็ถือว่าต่างกันเยอะนะครับผมคือก็ต้องยกความดีความชอบให้เพื่อนผมเลยนะผมแต่ละคนเนาะที่แบบว่าออกกองกันแล้วแต่ว่าก็ยังแบบทำงานนู่นนี่นั่นกันนะผมอันที่จริงอะผมว่าจะตั้งใจถ่ายนานๆแต่ว่ามันไม่มีใครเป็นตากล้องให้ผมไงก็เลยอ่าถ่ายเองนะผมต้องหยิบกล้องกันมาถ่ายเองทำนู่นนี่นั่นเองนะผม เดี๋ยว episode สองก็จะตามมาในวันพรุ่งนี้เนาะผมก็อัพลงในวันเสาร์นะผม episode สองเนาะ ก็แต่ว่าช่วงท้ายคลิปอ่ะที่จริงผมตั้งใจจะถ่ายให้นานกว่านี้นะผมอันจริงอ่ะมันจะมีถึงทั้งวันเลยนะผมแต่ว่า นั่นแหละ ก็มีคนมาแบบว่านู่นนี่นั่นผมก็เลยอ่ะไม่ถ่ายก็ได้นะผมผมก็เลยต้องปล่อย ก็คลิปนี้คือเป็นคลิปที่ผมพยายามตัดต่อให้ดีที่สุดแล้วนะผมผมไม่ได้ตัดอะไรเพิ่มเยอะนะเพราะว่า รายการนี้เน้นแบบว่าความ real นะผมไม่มีการตัดต่ออะไรเพิ่มเนาะถ้าจะตัดเพิ่มจริงก็แค่ใส่เอฟเฟกต์ หรือใส่เพลงใส่นู่นนี่นั่น ใส่คำพูดใส่แบบรูปนู่นนี่นั่นนะผมนะมันมีแค่นี้จริงๆมันไม่ได้มีอะไรเยอะเลย สำหรับรายการนี้ก็ถือว่าเป็นรายการที่แบบว่ามันไม่มีอะไรเยอะแยะไม่มีอะไรซับซ้อนก็แค่แบบว่าถ่ายคลิปมา แล้วก็ตัดต่อแล้วก็ลงนะผมเป็นรายการที่แบบว่าโคตรง่าย นี่คือคอนเซปต์ของรายการนี้นะผม แต่ว่าความยากก็คือการที่มันจะมาแต่ละรอบก็คือ มันจะมาไม่เหมือนกันนะผมเพราะว่ามันคือ เรื่องราวอะ เรื่องราวหรือความทรงจำนะครับผมมันคือเกี่ยวกับพวกความทรงจำเรื่องราวนู่นนี่นั่นนะครับผม เลยถ่ายอยากถ่ายเก็บไว้เนาะ ไหนๆก็ประมาณนี้แหละเนาะสำหรับท้ายคลิปนี้ถือผมผมถือว่าผมบ่นยาวไปเนาะ <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะผมถ้าผมพูดวนไปวนมาต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมเพราะว่า คือคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่รีบตัดเนาะ นี่นั่นผมโคตรเหนื่อยเลยวันนี้ คือก็ได้ไปช่วยเขาทำงานนี้นิดๆหน่อยๆนะผมไม่ได้ช่วยแบบว่าเต็มที่ ยกของยกนู่นยกนี่ทำอะไรได้ผมก็ทำนะผมเพราะว่าผมแบบ ผมเป็นคนที่ขี้เกียจมากเลยนะผมนะเวลานี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยว ผมอาจจะอัดอีกคลิปหนึ่งลงนะผมเพราะว่าเพื่อเป็นการไถ่โทษเนาะอาจตอนเช้าพรุ่งนี้อาจจะมีแบบว่าพรุ่งนี้ก็คือวันแบบว่าอ่าวันศุกร์เนาะ คลิปนี้ในวันที่สิบเจ็ดนะครับผมเนาะสิบเจ็ด มีนานั่นเอง เอาประมาณนี้แล้วกันนะบ่นมาจะห้านาทีแล้วไอเวนเฮ้ยเฮ้ยครับผมบายครับ เจอกัน อี พี สองครับผม